ล่าสุดครับ คุณผู้ฟังสถานการณ์ยังคงระอุทั้ง 3 พื้นที่ชายแดนสระแก้ว อีสานใต้และตราด มีคลิปที่ออกมาว่าปราสาทตาควายโดนจังๆเลยครับ ในพื้นที่ของกองทัพภาคที่ 2 แต่ไม่เป็นไรครับ ปราสาทสร้างใหม่ได้ ขอยึดพื้นที่ให้ได้ก่อน ด้านกองทัพเรือตราดยังคงปะทะกันต่อเนื่องลากยาวหลายชั่วโมง ล่าสุดอาคารคาสิโนทมอดาโดนเข้าอย่างจัง ส่วนในพื้นที่สระแก้วของกองทัพภาคที่ 1 ยังคงเดือดครับ พื้นที่อย่างหนองหญ้าแก้วที่เราเข้ายึดได้แล้วก็ยังพบเจอทุ่นเบิ้มใหม่อีก ด้านฮุนเซนยังคงใช้วิชาสแกมเมอร์เหมือนเดิม เคลื่อนไหวโพสต์โจมตีฝ่ายไทย เดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันไปทีละประเด็นครับ
อื้อหือกองทัพเรานี่จัดหนักเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ มีคลิปออกมาให้เห็นชัดๆเลยว่าปราสาทตาควายฐานทหารเขมรอยู่ที่ตัวปราสาทโดนเต็มๆเลยครับ แต่หลายคนเนี่ยถึงก็บอกเลยครับว่าปราสาทบูรณะใหม่ได้ แต่ตอนนี้เอาเขมรให้จมดินก่อน อย่าให้เขมรเอาแผ่นดินไทยไปได้แม้แต่ตารางนิ้วเดียว
สถานการณ์ตอนนี้ยังเดือดไม่พักเลยนะคะ
ถูกต้องครับ ล่าสุดมีอัปเดตสถานการณ์จากศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 เมื่อเวลา 9 โมงเช้าของวันที่ 9 ธันวาคม 2568 กองทัพภาคที่ 2 คือมันเดือดตั้งแต่ไก่โห่เลยครับ เหตุการณ์มันเริ่มตั้งแต่ตี 4:50 นาทีทหารเขมรเปิดฉากโจมตีไทยเราก่อนด้วยจรวดหลายลำกล้อง BM-21 หรือว่า Grad ซึ่งมันคือรถบรรทุกที่มีท่อยิงจรวดอยู่ข้างหลังตั้ง 40 ท่อ พอกดปุ่มยิงทีหนึ่งจรวด 40 ลูกมันจะพุ่งออกไปปูพรมลงในพื้นที่เป้าหมาย ภายในเวลาแค่ 20 วินาที มันทำลายล้างเป็นวงกว้าง รัศมียิงไกลได้ถึง 20-40 กิโลเมตร ซึ่งมันไม่ได้เล็งใส่เป้าหมายแบบแม่นยำนะครับ ไอ้เจ้าเนี่ยมันสาดไปทั่วเป็นพื้นที่กว้าง ซึ่งนั่นหมายความว่าบ้านเรือนไร่นาหรือฐานอาหารโดนหมด
อื้อหือแล้วไม่ได้มีแค่ BM21 ด้วยนะ
ใช่เลยครับเขมรยังใช้โดรนทิ้งระเบิดและโดรนพลีชีพ หรือโดรนกามิกาเซ่บินพุ่งชนฐานที่มั่นของเราเขมรเนี่ยเริ่มโจมตีปูพรมเข้ามาในหลายแนวรบ ตั้งแต่ช่องบกปราสาทตาควาย ไปจนถึงปราสาทคณา เรียกได้ว่าพยายามอย่างหนักที่จะส่งคนเข้ามายึดพื้นที่คืนให้ได้เลยครับ
แล้วทหารเราตอบโต้กันยังไงบ้างคะ
ทหารไทยเราก็เตรียมพร้อมเต็มที่ครับ ฝ่ายเราสวนกลับทันทีด้วยอาวุธยิงเล็งตรง และอาวุธวิถีโค้ง ปืนใหญ่ของเรายิงสวนกลับไปตามพิกัดที่ล็อกไว้แล้ว ผลปรากฏว่าฝ่ายเรายังคงควบคุมพื้นที่หลักไว้ได้หมด ตอบโต้ได้ตามแผนเป๊ะๆ และเราสร้างความเสียหายให้ขีดความสามารถของฝ่ายตรงข้ามได้อย่างมีนัยสำคัญ เรียกว่าสวนกลับจนหน้าหงายไปเลยครับ ทหารเขมรที่คิดจะยึดภูมะเขือ ต้องถอยกรูดกลับไปแทบไม่ทัน
กองทัพเราเด็ดขาดจริง ๆ ค่ะ แล้วล่าสุดไทยเราก็ต้องสูญเสียทหารกล้าไปด้วยนะคะ
ใช่ครับ เราต้องขอสดุดีทหารกล้าพลทหารวายุขวัญเสือ น้องอายุแค่ 21 ปีเท่านั้นครับ สังกัดกองประธานทหารราบที่ 27 กรมทหารราบที่ 31 รักษาพระองค์1,300พลทหารวายุโดนสะเก็ดระเบิดจากอาวุธวิถีโค้งของเขมรที่ถล่มลงมาที่ปราสาทตาควาย ส่งผลให้ต้องสูญเสียแขนขวา หลังเกิดการปะทะในพื้นที่ปราสาทตาควาย ซึ่งได้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพนมดงรัก ก่อนที่จะจากไปในช่วงเช้าของวันที่ 9 ธันวาคมปี 2568 ขอเชิดชูความกล้าหาญของพลทหารวายุ และต้องขอเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ทุกคนที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของชาติอย่างเต็มที่ด้วยนะครับ
อื้อหือทหารทุกนายคือฮีโร่ตัวจริงเลยค่ะแล้วนอกจากทหารเราที่ต้องเสี่ยงภัยแล้ว
ใช่ครับ
ยังมีชาวบ้านด้วยนะคะ ที่ต้องโดนหางเลขไปด้วย
ใช่เลยครับ มีกระสุน BM 21 ของเขมรตกเข้ามาในพื้นที่บ้านเรือนประชาชนด้วยครับ นี่คือสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ การใช้อาวุธสงครามยิงใส่หมู่บ้านคนมันคืออาชญากรรมครับ แนวรบที่โดนหนักๆเนี่ยไล่ไปเลยนะครับ ตั้งแต่พระวิหาร ภูมะเขือ พลานยาว เนิน 600 ภูมิสารอน ช่องอันม้า ช่องบกจนถึงปราสาทตาควาย โดนถล่มตลอดแนวเลยครับ
แล้วทางด้านตะวันออกแถวสระแก้วกองทัพภาคที่1เป็นยังไงบ้าง
บอกเลยว่าเดือดไม่แพ้กันครับ ทางกองทัพภาคที่ 1 ทางด้านสระแก้ว ท่านแม่ทัพประกาศเลยว่า เดินหน้าเต็มกำลังจนกว่าภัยคุกคามในพื้นที่สระแก้วจะยุติ คือทางหน่วยข่าวกรองเราตรวจพบว่าทางเขมรเขาเล่นสกปรกครับ เขาเคลื่อนกำลังพลและขนอาวุธหนักเข้ามาประชิดชายแดนเตรียมจะบุกเข้ามา
ค่ะ
และที่ว่าเล่นสกปรกเนี่ยคือทหารเราไปตรวจพบทุ่นระเบิดสังหารบุคคลชนิด PMN 2 เตรียมมาฝังตามแนวชายแดน ก็อย่างที่รู้กันครับว่าทุ่นรุ่นนี้เนี่ยมันโหดเหี้ยมมาก เพราะตัวระเบิดทำจากพลาสติกเกือบทั้งหมด เครื่องตรวจจับโลหะทั่วไปหาเจอได้ยากมาก ใครเหยียบเข้าไปคือเสียขาทันที ทั้งที่เขมรเขาก็เซ็นสนธิสัญญาออตตาวาที่ห้ามใช้ทุ่นระเบิดพวกนี้แล้วแท้ๆ แต่เขากลับเอามาใช้ปูพรมใส่ไทยเรา คือไม่ได้มีสัจจะใดๆเลยครับ
เลวร้ายจริง ๆ ค่ะ แล้วนอกจากทุ่น PMN 2 นี่เจออะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ยังมีอีกชุดครับที่พื้นที่บ้านหนองหญ้าแก้ว ชุดปฏิบัติการของเราไปเจอระเบิดแสวงเครื่องที่ทหารเขมรแอบมาติดตั้งไว้ 2 ชุด ซึ่งไส้ในของมันเนี่ยชุดแรกประกอบด้วยหัวรบจำนวน 3 นัด มัดรวมกับกระสุนปืนคอ 60 ของจีนอีก 1 นัด ส่วนอีกชุดเป็นหัวรบปลส 82 กับระเบิดไดนาไมต์สภาพพร้อมบึ้มทั้งคู่ ดีนะครับที่ทหารช่างเราตาไวดำเนินการเก็บกู้ได้เรียบร้อยแล้ว
RPG 2 เลยเหรอคะ
ใช่แล้วครับ คือมันเก่าแต่เก่าและอันตรายมาก RPG 2 เนี่ยรัศมีการยิงหวังผลมันประมาณ 150 เมตร หัวรบมันเจาะเกราะได้สบายๆ พอมาดัดแปลงเป็นกับระเบิดแสวงเครื่องแบบนี้ อานุภาพมันรุนแรงกว่ากับระเบิดทั่วไปหลายเท่าครับ คือกะว่าถ้ารถฮัมวี่หรือรถหุ้มเกราะเราผ่านไป โดนเข้าไปนี่เละทั้งคัน นี่มันการกระทำของโจรชัดๆครับ
แล้วด้านหน้าด้านจันทบุรีตราดล่ะคะเห็นว่านาวิกโยธินเราจัดหนักเหมือนกัน
ใช่เลยครับ นาวิกโยธินทางฝั่งตราดจัดหนักของจริง เมื่อเวลาตี 5:30ของวันที่ 9 ธันวาคม นาวาเอกคำนุนวรรณา ผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราด ท่านนำทีมเปิดปฏิบัติการทวงคืนพื้นที่บ้านสามหลังที่บ้านหนองรีตำบลชำรากอำเภอเมืองจังหวัดตราด เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่เขมรลุกล้ำเข้ามาสร้างบ้าน สร้างฐาน อยู่บนดินแดนไทยเรามานานกว่า 40 ปีแล้วครับ โอ้โห คือ 40 ปีที่เรายอมอดทน พยายามเจรจา แต่วันนี้พอกันทีครับ นาวิกโยธินบุกเข้ามาทวงคืนแล้ว
ถึงขนาดยิงถล่มคาสิโนด้วยนะคะ
ใช่ครับ นาวิกโยธินเราจัดหนักให้ด้วยกัน ยิงปืนใหญ่ถล่มคาสิโนฐานสแกมเมอร์ ในพื้นที่ทมอดา คือฝั่งตรงข้ามบ้านชำรากเนี่ยในพื้นที่ฝั่งเขมรมันมีพื้นที่ที่เรียกว่าทมอดา เขาตั้งเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ มีตึกใหญ่โตบังหน้าเป็นว่าคาสิโนเป็นโรงแรมหรู แต่ไส้ในจริง ๆ แล้วมันคือฐานปฏิบัติการของแก๊งคอลเซ็นเตอร์และพวกสแกมเมอร์ระดับโลกครับ แถมมันใช้ตึกพวกนี้เป็นที่ปล่อยโดรนมาส่องทหารเรา เป็นที่ตั้งปืนใหญ่ยิงใส่เราด้วย โดยใช้ความเป็นพลเรือนบังหน้า
อ๋อ พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ถึงได้โทรมาหลอกคนไทยกันทุกวัน ที่แท้มันมีฐานบัญชาการอยู่ตรงนี้นี่เอง
ถูกต้องครับ และเจ้าของอาณาจักรสีเทานี้ก็คือออกยาไตรเพรียบ นายทุนกระเป๋าหนักคนสนิทของฮุนเซน และยังโดนแบล็คลิสต์จากอเมริกาด้วย การที่นาวิกโยธินเรายิงถล่มตรงนี้มันคือการทุบหม้อข้าวกลุ่มทุนสีเทาที่หากินบนความทุกข์ของคนไทย และยังเป็นท่อน้ำเลี้ยงให้กับกองทัพเขมรด้วยครับ ได้ทั้งไล่ทหารลุกลาน และถล่มลังโจรคอลเซ็นเตอร์ให้ราบคาบด้วย
เอาให้เรียบเลยค่ะ จะได้รู้นะคะว่าไทยเรานี่ของจริง
ใช่เลยครับ มาต่อกันกับเรื่องที่ฮุนเซนกันบ้าง ล่าสุดออกมาสร้างภาพอีกแล้วครับ เขาโพสต์ภาพตัวเองนั่งเก๊กท่าบัญชาการรบอยู่ในคฤหาสน์หรูที่ตาเคเมล แล้วก็บอกว่าอดทนมาเกิน 24 ชั่วโมงแล้วนะ เพื่อเคารพการหยุดชิง แต่ไทยเริ่มก่อน โอ้โห พูดเอาดีเข้าตัวเอาช่วยคนอื่นอีกแล้วครับ ทั้งที่เขมรเนี่ยเริ่มก่อนแท้ๆ และฮุนเซนยังอ้างอีกครับว่าฝ่ายไทยเราโจมตีเข้าไป
อ่า
11 จุด แกเลยสั่งให้ลูกน้องตอบโต้ทุกจุดที่ศัตรูโจมตีเข้ามา แล้วก็คุยโวว่าตัวเองมีป้อมปราการที่แข็งแกร่ง พร้อมอาวุธครบมือ ส่วนศัตรูผู้ลุกลานจะไม่สามารถนำป้อมติดตัวไปได้ และก็บอกว่าหัวของทหารไทยเนี่ยไม่ได้ทำด้วยเหล็กกล้าปากคอร่อร้ายมากครับ
ว่าที่แกโกรธจนควันออกหูเนี่ยมันเป็นเพราะปฏิบัติการของไทยเราไปถล่มบ่อเงินบ่อทองของแกครับ อย่างพวกบ่อนคาสิโนกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เพราะธุรกิจสีเทาในเขตเศรษฐกิจพิเศษพวกนี้ทำเงินมหาศาล และมีส่วนแบ่งไหลเข้ากระเป๋าผู้มีอำนาจในเขมร การที่ไทยเราเอาจริง ทั้งปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ทั้งยิงถล่มฐานที่มั่นพวกนี้ที่แฝงตัวเป็นคาสิโน มันทำให้รายได้เขามหาศาลหายวูบไป แบบนี้แหละครับ อ้างว่าไทยกระหายสงคราม แต่จริง ๆ คือตัวเองกระหายเงินจากธุรกิจมืดมากกว่า
ชัดเจนเลยค่ะ หรือว่าที่รบๆกันเนี่ยเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของตัวเองทั้งนั้นคะ คือมันบานปลายจนชาวบ้านในไทยเราได้รับผลกระทบไปด้วย
นี่แหละครับ หลักฐานมัดตัวว่าเขมรทำร้ายชาวบ้าน ล่าสุดกองทัพบกไทยได้ออกแถลงการประณามการกระทำของเขมรอย่างรุนแรงครับ ว่าเมื่อวันที่ 9 ธันวาคมเวลาตี 1ลูกกระสุนปืนใหญ่ของเขมรได้ตกใส่บ้านเรือนราษฎรไทยที่บ้านโคกทหารหมู่ 5 ตำบลทับเสด็จจังหวัดสระแก้ว ซึ่งมันทำให้บ้านจำนวน2หลังพังเสียหายเลยครับ โดยเฉพาะบ้านเลขที่ 20 หมู่ 5 ของนายโสพีก้านเข็ม โดนระเบิดลงเสียหายทั้งหลัง และบ้านเลขที่ 170 หมู่ 5 ของนายวิชาจำดำก็โดนสะเก็ดระเบิด แต่โชคดีที่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตครับ เพราะไทยเรามีการแจ้งเตือนและอพยพได้ทัน แต่นี่คือสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ครับ การยิงปืนใหญ่ใส่หมู่บ้านพลเรือนในยามวิกาลมันผิดทั้งกฎหมายระหว่างประเทศ ผิดหลักมนุษยธรรม และแสดงถึงความไร้วินัยของกองทัพเขมร คือสู้กับทหารไทยในสนามรบไม่ได้ ก็เลยหันไปลงทับชาวบ้านแทน
แย่จริงค่ะ แบบนี้ต้องจัดการให้เด็ดขาดนะคะ
แน่นอนครับ กองทัพภาคที่ 2 และกองทัพภาคที่ 1 ตอนนี้ตรึงกำลังแน่นหนา และตอบโต้ทุกเม็ด กองทัพเรานั้นเข้มแข็ง และเอาจริงเอาจังมาก ที่สำคัญคือความชอบธรรมอยู่ข้างเรา เราไม่ได้ไปรุกรานใครก่อน แต่ถ้าใครล้ำเส้นเข้ามา เจอเราสวนกลับแน่นอน
ยังไงก็ต้องขอส่งกำลังใจให้ทหารกล้าทุกนายในแนวหน้าด้วยนะคะ
ใช่เลยครับ ที่สำคัญก็คือประชาชนอย่างเราต้องติดตามข่าวสารอย่างมีสติ อย่าไปหลงเชื่อโฆษณาชวนเชื่อจากเขมร พยายามสร้างภาพว่าเป็นผู้ถูกกระทำ ความจริงคือหลักฐานมันฟ้อง ทั้งจรวด BM-21 ที่ยิงสุ่มสี่สุ่มห้า ทั้งระเบิดที่แอบเอามาฝังใหม่ ทั้งแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เขาปกป้อง วันนี้เราต้องรวมใจเป็นหนึ่งครับ และส่งกำลังใจไปให้เจ้าหน้าที่ทุกนายที่ปกป้องรั้วของชาติ เพื่อรักษาแผ่นดินของไทย
กดไลค์และกดกระดิ่งช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป